ณ เมืองแห่งความสุข มีเจ้าหญิงอุนอุนและเจ้าชายภูผา ปกครองบ้านเมืองมาอย่างยาวนาน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่า เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายและเหล่าประชาชน อยู่ดีกินดี อยู่อย่างมีความสุขตลอดมา แต่แล้ววันหนึ่ง สิ่งไม่ดีและความชั่วร้าย เริ่มเข้ามาทำให้ประชาชนเริ่มไม่รักกัน ไม่ทำดี ไม่มีความเมตตาต่อกัน ทำให้บ้านเมืองเริ่มเกิดความระส่ำระสาย
บ้านเมืองเราเริ่มจะไม่ปลอดภัยแล้วเจ้าชาย
ใช่ ตอนนี้บ้านเมืองเราไม่สงบสุขเลย เราไปขอท่านเทพช่วยดีกว่า
ในความดีมักจะมีความชั่วร้ายคอยแอบแฝงอยู่ทุกที่ และเมื่อใดก็ตามที่บ้านเมืองขาดความรักความเมตตาต่อกัน เจ้าปีศาจอีวิลและเจ้าปีศาจสโตน ก็พร้อมที่จะส่งพลังแห่งความชั่วร้ายไปทำให้เกิดความวิบัติ
เมื่อไหร่จะถึงเวลาของเราสักทีท่าน
เจ้าไม่รู้เหรอว่าพลังของข้ากลับมาแล้ว
จริงเหรอท่าน เย้
แล้วจะรออะไรล่ะ ขอให้เกิดโรคระบาดภัยพิบัติต่างๆ
ขอให้โรคระบาด ระบาดท่าน
และขอให้เมืองแห่งความสุขจมล่ม
ขอให้ ลงสลายนะ
สลายบัดเดี๋ยวนี้
เป็นเถอะ เจ้าหญิงเจ้าชายรักข้าด้วย บ้านเมืองเราเกิดโรคระบาด
ฮะ โรคระบาดอะไรถูกจัง
เจ้าชายอย่าเพิ่งเล่นมุก ข้าต้องไปช่วยบ้านเมือง
ทั้งสองเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคำสาปแช่งของเหล่าปีศาจบังเกิดผล จึงรีบเร่งไปให้ถึงเทพเจ้าโดยเร็วที่สุด
ท่านเทพเจ้า ข้ามาขอความช่วยเหลือ
บ้านเมืองเราเกิดโรคสองบาท เฮ้ย สามบาท เฮ้ย โรคระบาดถูกแล้ว
ถูกแล้ว พอพอ พวกท่านนี่เจอกันทีไรตลกทุกทีเลยนะ
บ้านเมืองเราโดนสิ่งชั่วร้ายครอบงำช่วยเราด้วย
เดี๋ยวเราจะช่วย ท่านกลับไปรอที่เมืองของท่านก่อน อานี่ข้าให้ม้าเร็วเจ้าไป อัศวินทั้งสามจงปรากฏตัวเดี๋ยวนี้
เราคืออัศวินเทอร่า อาวุธประจำกายของเราก็คือดาบพายุ เราคืออัศวินแห่งแสง อาวุธประจำกายของเราคือ ดาบสายฟ้า
เราคืออัศวินแห่งธาตุ อาวุธประจำกายของเราคือดาบธาตุประกายแสงและแหวนแห่งธาตุ
เราทั้งสามจะ
จะไปปราบปีศาจและช่วยเมืองแห่งความสุข
ปีศาจอีวิลเจ้าจงออกมา
อย่าขี้ขลาดไปเลยนะ
ฮ่าฮ่าเธอคิดว่าเธอจะชนะฉันได้เหรอ
เจ้าจงออกมา
ถ้าวันนี้เราปล่อยเจ้าไป อย่าเรียกเราว่าอัศวินแห่งแสง
เทพสายรุ้งและเหล่าอัศวินเทอร่า อัศวินแห่งแสง อัศวินแห่งธาตุ ร่วมกันต่อสู้ในศึกครั้งนี้ที่เคยมีการแย่งชิงกันมาอย่างยาวนานจากเหล่าปีศาจเหล่ามนุษย์และอัศวินทั้งหลาย ครั้งนี้จะเป็นศึกครั้งสุดท้ายของพวกเขา เมื่อเมฆหมอกความชั่วร้ายสลายไป ปีศาจทั้งสองถูกสังหาร ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง
เราช่วยบ้านเมืองของท่านเสร็จแล้ว
เราขอบคุณเหล่าอัศวิน ที่ ช่วยเรา
เราขอให้เมืองของท่าน มีแต่ความเมตตา เราขอให้เมืองของท่านมีแต่ความกล้าหาญ
เราขอให้เมืองของท่านมีแต่ความดีงาม
เราจะจดจำความกล้าหาญนี้ เราจะทำความดีเพื่อปกครองบ้านเมืองตลอดไป